มาชมนะครับความพยายามในการเอารถถมดินนะครับขึ้นจาก ที่ติดลมนะครับ ช่วงนี้ก็แถวสมุทรปราการก็ฝนนะครับ ตกลงมาเยอะเลยนะครับทำให้ดินที่เพิ่ง ถมใหม่ๆนะครับ ยังไม่แน่นนะครับทำให้รถที่ถอยมาติดลมนะครับอันนี้ติดไปครึ่งล้อเลยนะครับติดทั้งวันเลยนะครับวันนี้นะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ ก็จะทำการเอารถไถนะครับดึงนะครับ ตักดินนะในรถออกก่อนนะครับเพื่อให้รถมีน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ เอารถไถมาดึงนะครับเพื่อจะให้รถขึ้นจาก หลุมนะครับผม ลองดูนะครับความพยายามนะครับอันนี้ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับยังไม่ขึ้นนะครับอันนี้ ก็จะ ใช้รถไถดึงอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่ตักดินนะครับจากหลังรถลงให้หมดแล้วนะครับให้รถมีน้ำหนักเบานะครับ เช้านี้ก็ใช้เชือกดึงนะครับแต่เชือกก็ขาดนะครับ ทีนี้ได้โซ่มาใหม่นะครับ โซ่มาใหม่นะครับลองดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ คอยลุ้นนะเอาใจช่วยนะครับ เพราะว่าติดทั้งวันติดทั้งเช้านะครับเราก็ เป็นกำลังใจให้นะครับเพื่อจะ เขาจะได้ไป ทำงานนะครับตั้งแต่เช้าเลยยังไม่ได้ไปไหนเลยครับรถคันนี้นะครับ แบ็คโฮด้านหลังก็พยายามนะครับตักดินออกจากรถนะครับเพื่อให้รถมีน้ำหนักที่เบานะครับ แล้วก็ใช้รถไถนะครับดึงด้านหน้านะครับ ดูนะครับ เช้านี้ก็เชือกก็ขาดรอบหนึ่งแล้วนะครับ ยังไงก็ต้องเอาให้มันขึ้นนะครับ เพื่อจะได้ไปทำงานที่อื่นต่อนะครับเสียเวลาทั้งวันแล้วนะครับรถ ตักดินคันนี้นะครับรถพ่วง คันนี้นะครับ ลองดูนะครับ รถไถจะมีแรงนะครับ ดึงหรือเปล่านะครับ ดึงหรือเปล่าลองดูนะครับ แบ็คโฮก็จะอยู่ด้านหลังนะครับแบ็คโฮก็จะดันช่วย ไถก็ ดันแบ็คโฮก็ดันหลังนะครับ ช่วยกันช่วยกันนะครับลองดูนะครับ รถจมนะครับรถจมไปครึ่งล้อนะครับด้านหลังนะครับเพราะว่ารถหนัก ดินเพิ่งถมนะครับอัดยังไม่แน่นนะครับ ถอยเข้าไปก็ติดเลยนะครับ ก็มีแบ็คโฮนะครับช่วยดันหลังนะครับด้านหน้าก็รถไถดึงนะครับ ดูนะครับ ลองดูนะครับ เอานะครับลองดูนะครับสำเร็จหรือเปล่านะ โซ่จะขาดอีกหรือเปล่า โซ่นะครับ ไปมานะครับวิ่งสวนมานะครับทำมาก็ติดติดขัดๆนะครับลองดูนะครับ เอาแล้ว นะครับ ช่วยกันช่วยกันช่วยกันสั่นเลยครับ สั่นนะครับสั่นนะครับไปยังไงไปยังไงขึ้นไหมครับ มือรถไถก็ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับโซ่ไม่ขาดครับ พยายามครับ ล้อเป็นยัง ฟรีเลยครับ เอา แล้วใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับโอ้โหใกล้แล้วอีกรอบนึง อีกรอบนึงเอาโซ่ไม่ขาดอุ้ยลำหนึ่งนิดนึง เอาใจช่วยเอาใจช่วย เอาใจช่วย เอาใจช่วย โซ่ไม่ขาดนะครับ ใกล้แล้ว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 มาแล้วมาแล้วสุดยอดเลยโอ้โห สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับดีใจสุดๆนะครับโอ้ ดีใจสุดๆเลยครับผมขึ้นได้แล้วสุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับความพยายามอยู่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับผมโอเคนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับผมสุดยอดสุดยอด เดี๋ยว โอเคนะครับขอให้เครดิตรถไถคันนี้ครับสุดๆเลยครับผม ถ้ามีรถไถคันนี้ก็รถคันนั้นก็จะไม่ขึ้นนะครับผมช่วยกันโอเคครับ